ไอเปลี่ยน ปั๊ม ปั๊มน้ำปั๊มบาดาล นะครับ
ถ่ายถ่ายกำน้ำมันก่อน
ปั๊มบาดาล ช่างใหญ่เรากำลังขึ้นปิดฝา เออ ช่างใหญ่เรากำลังขึ้นปิดฝา
มาโชว์ครับมาโชว์นาเนี่ย โชว์นามา
ใจต่อน้ำบาดาลนี้เด้อนี่เบอร์โทรอยู่
เออ
นี่ครับ
ข้างหลังเด้อ
ครับผม
โซ่โซ่
จากเปลี่ยนจากปั๊ม automatic เป็นปั๊ม ซับเมอร์ส ครับ ซับเมอร์ส
จากนั้นทำโลกภาพบ่
ซับเมอร์สกี่แรงนี่
แรงหนึ่งครับ
หนึ่งแรงนะครับ ท่อออกนิ้วหนึ่ง
โอ้
ท่อออกนิ้วหนึ่ง
กินน้ำเลยครับ
ติดไอ ติด ระบบ ลูกลอย ตัดน้ำอัตโนมัติเวลา
จิ้มเลยบ่
ท่อเต็ม
เอาจิ้ม
เวลาท่อเต็มเนาะ เวลาถังน้ำเต็มอ่ะก็จะตัดอัตโนมัติ
โอ้
โครงการ อนาคตก็จะเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ได้ครับ ช่างบอกว่า สองหมื่น กว่าบาท โซลาร์เซลล์สี่แผง นะมันก็จะไม่เปลืองไฟมันก็จะช่วยประหยัดอีก อันนี้ก็ใช้ระบบไฟฟ้าไปก่อนถือว่าน้ำแรงครับน้ำแรงอยู่ นะครับความลึกประมาณสามสิบ
หน่อยเยอะ
เป็นท่อเก่าครับเจาะไว้นานแล้ว ประมาณสามสิบกว่าเมตร
เห็นยางอ่อมเลยเนาะ
นะครับ ก็โอเค น้ำเค็มบ่ครับน้ำเค็มบ่ น้ำจืด พอได้วะ
วันนี้พระก็จะมีน้ำใช้
เออ เราสะดวก
นะครับ
ที่เราได้ไปอาบน้ำทะเล
แท้งนี้ก็เป็นแท้งชาวบ้านช่วยกันบริจาคสร้างขึ้นมาให้วัดเพราะ ทำพร้อมวัดครับ วัดสร้างมาเก้าปีก็ แท้งนี้ก็เก้าปี ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ต่อ ศาสนา ศาสนานะครับ
นี่รูปหน้ากำไว้ก่อนเด้อ
เพื่อ
ไป
อันนี้ เดี๋ยวสงสัยจะได้มาอาบน้ำอยู่วัดแหละน้ำไหลดีนะครับ เอาช่างใหญ่ลงมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ผมลืมผมลืมถ่ายตอนไต่ลง ลืมถ่ายตอนไต่ลง
ไอ้ที่ถ่ายนี่ถ่าย
นะครับ ทีมงานช่างนี่นี่
ผู้ใหญ่ดู
เออ
ผู้ใหญ่เห็นแล้วผู้ใหญ่เห็นแล้ว
ก็ติดตามติดตามด้วยนะครับผมติดตามเอ่อ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ติดตามได้ น้ำไหลแรงดีเนาะ
ใครใบประกรูดให้ด้วย
ท่อนิ้วหนึ่งไอ้ท่อ น้ำบอกท่อนิ้ว มอเตอร์แรงหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับผม